เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านแปลงสวย ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้มีพื้นที่ถึง 103 ตารางวาเลย กับราคาเพียง 950,000 บาทเท่านั้นเอง บ้าน 2 ชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน สภาพพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยครับ แถมแอร์ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย มีพื้นที่เหลือครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ทานกันได้ครับ ชั้นบนเป็นไม้ครับ พื้นไม้ ไม่ผุนะครับ ยังไม่ผุสภาพยังดี รีโนเวทอยู่อาศัยได้ เปิดร้านค้าร้านขายของชำสบายในชุมชนครับ ติดถนนตามนี้เลยครับ น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอน พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ท่านใดมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ 950,000 บาทเท่านั้นเอง มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คันนะครับ จอดรถได้ 2 คัน สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ